สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับขายโทรศัพท์ วันนี้ขายโทรศัพท์จะมาชวน Check List สภาพโทรศัพท์ก่อนขายให้ได้ราคาดีที่สุดกันค่ะ ยังไงไปดูกันเลย หนึ่ง มองรอบๆ พลิกไปมา ดูให้ทั่วเลยนะคะ หน้าจอนี่สำคัญมากเลย ดูกันนะคะว่ามีรอยแตกร้าว รอยบิ่น มีรอยข่วนอื่น หรือรอยเคส หรือคราบที่เช็ดไม่ออกบ้างหรือเปล่า สอง ลองเปิดเสียงโทรศัพท์ว่าเสียงยังชัดแจ๋วดีอยู่หรือเปล่า เพื่อทดสอบลำโพงกันค่ะ สาม เช็คปุ่มต่างๆ รวมถึงปุ่ม power และปุ่มเพิ่มลดเสียงว่ายังใช้งานได้ดีอยู่หรือเปล่า รวมไปถึงช่องชาร์จและพอร์ตต่างๆด้วยนะ ข้อ สี่ เช็คสุขภาพแบตด้วยนะคะว่าต้องไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมตรวจสอบประวัติการเปลี่ยนชิ้นส่วนด้วยนะคะ นี่เครื่องนี้สุขภาพแบตยังดีอยู่นะคะ ก็คือจะอยู่ที่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ห้า เปิดกล้อง เช็คกล้องให้เรียบร้อย ว่ามีจุดสว่าง จุดดำตรงไหนในกล้องหรือเปล่า และความสั่นของกล้องค่ะ โหมดวิดีโอ โหมดถ่ายภาพธรรมดา อย่าลืมด้วยนะคะ และอย่าลืมหากมีกล่องอุปกรณ์เสริมสภาพดี พร้อมด้วยใบเสร็จก็จะสามารถเพิ่มมูลค่าได้แน่นอนค่ะ เช็คเครื่องเรียบร้อยแล้ว รีบๆมาขายเครื่องกันนะ กับขายโทรศัพท์ ดอท คอม ค่ะ